โล test test กลับมาอีกครั้งกับไอกากทีวี <coughs> test อีกรอบ อันนี้สะสมมาแล้วเนาะ159 กล่อง ซึ่งไอระเบิด ไม่ใช่ดิ ซึ่งไอกล่องเนี่ยที่เขาใฝ่ฝันกันนะก็คือ ไอระเบิด Flash Bomb ก็ ประมาณไอระเบิด smoke หรืออะไรแหละ แต่เขาเรียกว่า Flash Bomb ไง ระเบิดแฟลชอะ มันมีถาวร เนาะ15 วัน 3 วัน ช่องระเบิดหรือช่องมีดมันนะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ช่องระเบิด <coughs> ช่องระเบิด30 วัน กับ3 วัน เอาหัวอะไรมั่งหัวถาวรหัว3 วัน การ์ดอะไรก็ไม่รู้เอาหลักๆนะไอ้ระเบิด Flash Bomb มี159 กล่อง ซึ่ง กูจะเอามาลบคลังไหมเนี่ยลบได้เปล่าก็ไม่รู้ อ่ะลองดูป่ากันโซ เอาหัวอ๋อไอหัวนี่หัวปลาหมึกลบเดี๋ยวเตรียมลบ กันโซ กันโซ กันโซรัวๆดอกไม้กูทีละหนึ่ง ปืนนี่ปืนโอเคก็แต่ดีก็ มันก็มีถาวรไปแล้วมันไม่มีถาวรไอ้กล่องนี้ไม่ออกถาวร อ๋อไอ้ปืนเป็ด เดี๋ยวเอาไปย่อยเอากันโซได้ ยังไม่ออก <coughs> เอา9 กล่องแล้วปืนนี่อีก อันนี้จะบอกว่า มัน คือถ้าปืนทั่วไปนะ มันยิงกำแพงก็จะเป็นสีดำๆแต่ถ้าอันเนี้ยยิงใส่กำแพงอ่ะมันจะออกสีฟ้าๆ เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆ get เนาะ กันโซ เต็มแล้วมั้งเนี่ยจดหมายช่องกูเนี่ย ปืน สัก59 กล่องนี้จะออกไหม ปืนเยอะเริ่มเยอะแล้วจดไปเข้าจดหมายเนี่ยกูเต็มแล้วเนี่ย ใช่ไหมเต็มแล้วมา329บวกอีก21ก็50มันก็ยังไม่เต็มเนี่ยมันเข้าเจ๊งไปเข้าจดหมายแล้วมันได้อีก2 <coughs> ยัง เป็นวันก็ไม่ออกให้กูเลยเหรอมีดอะไรวะอาวุธประชิด โจมตีกว้างโอ้ เดี๋ยวกูเปิดผิดกล่องไหมเนี่ย Flash Bomb ไม่ออกเลยเหรอเป็นวันเนี่ยเห็นเขาว่า ออกง่ายกล่องเดียวตรงไหนวะเนี่ยอ๋อมาแล้วเป็นวัน ได้มา15วัน8ดาว ดูอ่ะถาวรอ่ะ2วันที่ออกแล้วออกแม่งคู่เลยหนาหนัง159นะจะไปครึ่งทางแล้วนะ หัวนี่ออกจังเลยกูมีถาวรแล้ว เป็นเป็ด จะว่าเป็ดก็ไม่ได้ลูกเจี๊ยบอ่ะอันนี้ดีขยายช่องระเบิดโอเค ปืนโอ้ย ไม่ออกปืนอีกแล้ว เอาเดี๋ยวกูแยกให้เต็มไปหมดแล้วเนี่ยจะแยกปืนทิ้งแล้วเนี่ย ยัง อะไรวะเขาบอกกล่องเดียวออกกูได้ 30-40 กล่องแล้วโอ้ย เอาเป็ดมาจางเลยเป็ดเนี่ย เออไอ้ทุยอยู่ไหน โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวมึงก็จดหมายกูเต็มอีก เฮ้ย อันนี้กล่องอะไรวะ 8.5 เหรอ 8.5 15 วันกับ8ดาว15 วันอ๋อไอชิ้นส่วนพอดีไอชิ้นส่วนเก่าๆมันเลยเป็นขยะก็ล้อมๆไปก่อนเอามีด เตือนกูเต็มแล้วโอ้หน้าหนัง เอาได้มาแค่นี้แล้วกัน30 วันไปก่อนนะเอาไปใช้ก่อนนะ อย่าลืมก็สะสมกันไปนะสัก 1,200-300 กล่องอย่าไปว่าพัน 200-300 กล่องก็พอแล้วอันนี้ก็374 กล่องในแพทที่แล้วเนี่ยมันได้อะไรวะ อะไร skin เหรออ๋อ skin กับปืนเป็นบัน ได้ skin มากูก็ไปขาย SPP กี่ล้านหรือเปล่า SP ป่ะ บายละไอกากทีวี